ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะนี่คือภาพที่สุพรรณบุรีแล้ว
โอ้โฮ
เป็นพันไร่พี่ก๊อฟ
คือกว้างเลยอะ โอ
ใช่ พัน้ไร่เนี่ยหูสุดลูกหูลูกตาและตรงนี้คาดว่าเป็นฝีมือมนุษย์ค่ะ
ครับ อ้าว เหรอ?
นั่นไงอย่างที่มิวบอกไฟไหม้ไฟป่ามันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุแต่จุดเนี้ยคาดการเบื้องต้นว่าเป็นฝีมือมนุษย์
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ?
มันไหม้มาสี่วันแล้วนะคะ
ครับ
ก็พยายามที่จะควบคุมเพลิงก็อย่างที่เขาวงตำบลพระพลาชัยเขาไกรลาดเขาผาแดงหมู่สี่เขาน้อยหมู่สองเขาทุ่งดินดำป่าชุมชนบ้านทุ่งดินดำบางส่วนนี่ยังเป็นอย่างนี้ค่ะมันยังปะทุขึ้นมา
ครับ
มันยังละอุละอุปะทุขึ้นมายังไม่สามารถควบคุมได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์บางจุดภูเขาสูงเป็นจุดที่เป็นหน้าผา
เออ อื้อฮือ
นักผจญเพลิงก็ไม่สามารถที่จะลุยเข้าไปควบคุมควบคุมเพลิงควบคุมไฟได้
ครับ เออ
นี่ชุดอาสาสมัครคณะกรรมการป่าชุมชนบ้านลูกแกพื้นที่หมู่สิบตำบลพระพลาชัยไปกันสักประมาณเก้านายค่ะอย่างที่เห็นค่ะลุยกันไปเลยนะคะ
อืม
เดินเท้าลุยเข้าไปแบบเนี้ย
ครับ
ช่วยควบคุมเพลิงก็สามารถดับไฟได้แต่ก็ต้องระวังการปะทุขึ้นมา
อืม
คือไฟมันหมดแล้วแต่ความร้อนที่อยู่ด้านใต้อ่ะอันเนี้ยต้องระวัง
ใช่ ๆ
ทีนี้ก็ถอนกำลังไปเฝ้าระวังกันในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านลูกแก่เพราะสี่วันที่ช่วยกันดับไฟอะค่ะคุณผู้ชมคะเหนื่อยมากเจ้าหน้าที่เหนื่อยกันมากอาสาสมัครเหนื่อยกันมากต้องไปพักกันสักหน่อยสองทุ่มเมื่อวานอ้าวไฟไหม้เขาชายธงติดกับสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมเขาชายธงหมู่แปดหมู่สิบสอง
ครับ อืม ครับ
และวัดเขาถ้ำโกปิดทองหมู่สิบสามมันลุกไหม้แบบรวดเร็วมากอะค่ะ
คือ คือไหม้ขึ้นมาในจุดใหม่เหรอ?
ใช่มันมันเหมือนปะทุขึ้นมาอีกจุดหนึ่งอะพี่ก๊อฟ
เฮ้ย โอ้
จากที่พยายามช่วยกันดับไฟสี่วัน
ครับ เออ
อะเริ่มควบคุมได้ละ
เหมือนคุมพื้นที่ได้แล้ว
ไปพักกันสักหน่อยอ้าวอีกจุดหนึ่งปะทุขึ้นมาอีก
เออ โอ้โฮ
ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เห็นใจเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสาสมัครมากๆเลยอะทีเนี้ยจุดที่มันปะทุขึ้นมาใหม่เขาชายธงเขาถ้ำโกปิดทองลมแรงด้วย
จริง โอ้โฮ
ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ด้วยตอนนี้เจ้าหน้าที่รถน้ำดับเพลิงมาช่วยกันนะคะเพราะเขากังวลว่าถ้าลามไปสำนักสงฆ์ลามไปบ้านเรือนประชาชนความเสียหายมันจะมากกว่านี้ตอนนี้ก็พยายามที่จะควบคุมพื้นที่
อืม
ที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วเกิดจากฝีมือมนุษย์อันเนี้ยเป็นการตั้งข้อสังเกตแต่ยังไม่มีคำเฉลย
เพราะอะไรอะ?
ยังไม่มีคำเฉลยว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยคือวิธีการไหนกันแน่
เออ นั่นน่ะสิ เพราะอะไร ทำไปเพื่ออะไร?
อื
เอออยากจะเผาหญ้าเผา ไร่นาก็ไม่น่าจะมีเป็นของตัวเองนะตรงนั้น
บางก็บอกเอาไปล่าสัตว์หรือเปล่าไปจุดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
เออ
เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้เพราะติดใจเราเหมือนกันว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์
นั่นสิ
คนก็ไปทำอะไรอ่ะแล้วมันเดือดร้อนกันขนาดเนี้ย
อืมแล้วเนี่ยใกล้สำนักสงฆ์ด้วยอ่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วก็น่าแปลกใจว่าจากจุดหนึ่งลามไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ลามไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ที่เราเข้าใจว่าอ่ะควบคุมได้แล้วมีแค่ควันๆกลายเป็นว่าอ้าวมีมาอีกไฟมาอีก
อ่ะขอให้ควบคุมได้โดยเร็วนะฮะ
อืม